ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ คุณพึงจะต้องทำอย่างนะครับเขาเรียกว่า ตั้งใจ และตั้งมั่นคุณมีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะครับดร.ไมล์บอกชัวร์
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะอาจารย์
นะครับ นะครับแต่ว่าช่วงนี้ให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณต้องสัมผัสไปถึงท่านให้ได้ นะครับจริงๆดวงของคุณณสุพิชาอย่างที่บอกไว้คุณเป็นคนที่มี
ค่ะ
sixth sense อยู่แล้วมีสัมผัสที่หกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาที่คุณตั้งสมาธิดีๆอธิษฐานจิตมั่นคงมั่นคงโดยที่ไม่ลังเลสงสัยตัดความลังเลสงสัยออกจากใจออกจากจิต
ค่ะ
จะมีพลังอย่างยิ่งเลย ค่อยๆหมั่นฝึกเอาไว้ให้เข้มขึ้นเข้มขึ้นทุกวันนะ
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสนะครับช่วงนี้ถ้าออกหน้าไพ่เก้าคาถาแบบนี้นะครับให้คุณนะครับช่วงนี้ แต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าไปวัดบ่อยใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะก็ถ้าเป็นวัดไทยอะหนูหนูยอมรับอย่างหนึงว่าหนูตื่นเช้าไม่ค่อยเป็น
โอ้ตื่นเช้าไหมครับ
หนูจะไม่ค่อยได้ไปอะค่ะถ้าจะไปก็ไปถวายสังฆทานเอาแล้วก็เราไปวัดแขกอะค่ะ
ครับดูจากหน้าไพ่เขาแนะนำให้คุณไปไถ่ชีวิตโคนะครับ
ถ่ายชีวิตโคเหรอคะ
ครับ ไถ่ชีวิตโคจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะทำให้คุณนั้นนะครับประสบความสำเร็จได้ในช่วงนี้ที่คุณปรารถนานะครับเพราะว่าหน้าไพ่นั้นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าจะเป็นภาระที่หนักอึ้งสำหรับคุณ แต่ทำทุกอย่างเต็มที่หมดนะครับไม่ต้องกังวลและเดี๋ยวผลที่ได้รับจะเป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะอาจารย์
ให้กำลังใจคุณณสุพิชานะ
ขอบคุณค่ะหนูหนูรบกวนถามอาจารย์นิดนึงค่ะพอดีว่าหนูฟังตอนช่วงไตเติ้ลรายการนะคะ
อ่า ครับ
ที่บอกว่าบูชาเกี่ยวกับน้ำตาพ่อศิวะ เอ่อที่จะมีสามสิ่งอะค่ะมีคำมีสวดมนต์ห้าคำมีบูชาน้ำตาพ่อศิวะใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีเขียน เขียนอะไรนะคะบนหน้า
โอ้อันนั้นจะเป็น
ไหนคะ
จะเป็นตามตำราโบราณนะครับของฮินดูเนี่ยพูดไว้ว่าคนเวลาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเวลาจะไป รายงานตัวกับยมพบาล ท่านจะท่านจะมีบัญชีว่าคนนี้ทำดีหรือทำชั่วมามากน้อยแค่ไหน
อืมค่ะ
ควรจะอยู่นรกขุมไหนหรือว่าควรจะขึ้นสวรรค์อย่างเงี้ยจะมีคนที่มาไต่สวนเรา ตามตำราฮินดูนั้นเขาจะมีพระยมเหมือนของของไทยเราจะมีพระยายมนั่นเองนะครับที่อินเดียคนอินเดียก็มีพระยม
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฮะหรือเป็นเทพที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นบัญชีคนไหนทำดีคนไหนทำกรรมไว้เยอะนะครับแต่ถ้าคนที่ได้มีบูชาองค์พระศิวะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอ่ยพยางค์ศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระศิวะห้าพยางค์ก็คือ
ค่ะ
โอมนามชีวาโอมนามชีวา
อ๋อค่ะ
นะครับถือเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
อืม
หรือได้นะครับมีการบูชา น้ำตาพระศิวะกล้องช่วยโคลสอัพมานะครับ
ค่ะ
สัญลักษณ์ของน้ำตาพระศิวะจะต้องมีห้าแฉกหรือห้าหน้า
ค่ะ
นะครับเรานับที่ปีบไปหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับจะเป็นการบ่งบอกถึง
ค่ะ
นะฮะพระศิวะโดยตรง
อ๋อ
น้ำตาพระศิวะนั้นเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่คนอินเดียนับถือมากๆนะครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีคนที่รักบอกคนที่รักว่า ชีวิตนี้จะไม่เสียน้ำตาจะไม่จมอยู่กับความทุกข์นะครับถ้าได้ สวมใส่เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้โดยเฉพาะตั้งแต่เด็กนะครับเยาวชนวัยรุ่นนะครับหรือจะเป็นคนทำงานที่มักจะอยู่ในวังวนแห่งความเศร้า คบกับใครแล้วรู้สึกมันก็จะโดนเขาเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆเสียน้ำตาครั้งแล้วครั้งเล่า นะครับเพราะฉะนั้นก็เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นเครื่องรางที่องค์พระศิวะท่านโปรดมากนะครับท่านได้ถึงพูดไว้ในคัมภีร์โบราณบอกว่าผู้ที่ได้บูชาพระศิวะนั้นสามารถเข้าถึงพระศิวะได้นะน้ำตาพระศิวะแล้วก็จะถ้าเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของความเชื่อของคนไทยคือหมดทุกข์หมดโศกนั่นเอง
อืมค่ะ
ผู้คนที่อยู่ในวังวนแห่งศาลาคนเศร้าคบกับใครก็ผิดหวังอยู่เนืองๆนะครับ คบกับเพื่อนก็มักจะผิดหวังกับเพื่อนนะครับอยู่กับคนรักก็มักที่จะมีแต่ความเสียใจอย่างเงี้ยนะครับให้บูชาด้วยเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นี้และโดยเฉพาะน้ำตาพระศิวะนั้นเป็นเครื่องรางที่นะครับเป็นเครื่องรางที่จะทำลายนะครับสัญลักษณ์ของการทำลายสิ่งไม่ดีคือขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกจากชีวิตออกจากครอบครัวเราไป วิญญาณนะวิญญาณที่ไม่ดีนะครับสิ่งชั่วร้ายไม่สามารถจะเข้ามาก้ำกลายได้
อืม
เปรียบเหมือนการสวมพระเพราะว่าจัดว่าอยู่ในเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ๋อ หนูได้บูชามาแล้วค่ะทีนี้หนูเป็นคนที่ใส่สร้อยคอไม่ได้ อาอาจารย์แนะนำยังไงได้บ้างคะ
สามารถเอาไปร้อยนะครับเอาไปร้อยใส่กับเป็นบางคนก็ไปร้อยอย่างอย่างใส่ตรงนี้นะฮะเป็นกำไล กำไลข้อแขน
อ๋อ
นะฮะแล้วเราก็ใส่น้ำตาพระศิวะเข้าไปหนึ่งเม็ด
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับบางท่านนั้นบูชาไปเก้าเม็ดบางท่านนับถือเลขเก้าบางท่านนับถือเลขแปดบางท่านบอกว่าถูกกับเลขห้าก็แล้วแต่เอาความนะครับเป็นมงคลของตัวเองแต่จริงๆแล้วหนึ่งเม็ดนั้นก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะเข้าใจแล้ว
นะครับถ้าไปดูตามท้องตลาดตอนนี้ที่เขาให้บูชากันอยู่นะครับถ้าไปดูตามห้างที่มีร้านค้ามาจำหน่ายนั้นจะเห็นว่าหนึ่งเมล็ดนั้นราคาสูงถึงสามร้อยกว่าบาทหรือบางที่นะครับผมไปดูเคยให้ลูกศิษย์ลูกหาไปดูเขาไปซื้อหามาปรากฏว่าสีสันจะแตกต่างออกไปแล้วก็ราคาเคยเห็นแพงสุดก็หนึ่งเมล็ดคิดกันถึงแปดร้อยบาทก็มี
โอ้โห
นะครับแต่ของแท้นะครับจะต้องมีสติ๊กเกอร์ของดรไมล์นั้นเป็นการรับรองเป็น certification ว่าท่านได้ของแท้ในราคาที่ถูกมากกว่าทุกคนในท้องตลาดนะครับที่นำเข้าจากประเทศอินเดียโดยแท้
อืม
นะครับถือว่าเขาบอกว่าของดีนั้นบางทีไม่จำเป็นต้องราคาแพงเสมอไปของดีของขึ้นห้างจะต้องแพงสูงถ้าตั้งราคาถูกๆเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อถืออันนี้เป็นความเชื่อนะครับที่นะครับไม่ถูกเสมอไป ของดีๆแล้วราคาถูกนั้นเราต้องรู้นะครับว่า ผู้ใดเป็นกะเป็นคนที่นำเข้ามานะครับถ้าเรานำเข้ามาโดยตรงโดยไม่ผ่านนายหน้าคนกลางหรือรายย่อยนะครับก็สามารถที่จะไม่ต้องทำราคาให้มันสูง เอาจากความเป็นจริงเข้ามานะครับ
ค่ะ
และในช่วงนี้อย่างที่บอกไว้น้ำตาพระศิวะนั้นนะครับในสต็อกนั้นนะครับหมดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาถึงสัปดาห์นี้ผมดีใจและโล่งใจเพราะว่านะฮะทีมงานที่ประเทศอินเดียนั้นได้นำเข้าน้ำตาพระศิวะมาแล้วสำหรับญาติธรรมที่โทรเข้ามาแล้วก็ร้อนใจว่า อยากจะมอบเป็นของขวัญนะครับให้กับคนที่รักและก็อยากจะบูชาไว้ตัวเองปรากฏว่านะครับตอนนี้ที่จองเอาไว้นะครับตอนนี้ดีใจได้แล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งว่าตอนนี้มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยสามารถที่จะให้ท่านได้บูชากันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
อืม ค่ะงั้นงั้นแอนรบกวนอาจารย์เท่านี้นะคะ
อ่าครับอย่าลืมนะครับไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะ
ขอบคุณมากเลยจ้ะ ได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณขอให้สำเร็จนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นมัสการ นั่นคือคุณณัฐสุทธิชานะครับแฟนคลับที่ชลบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่นะครับเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของการปฏิบัติการทำทานบารมีบ้างตามโอกาสอันควรการอธิษฐานจิตการสวดมนต์ทำสมาธิเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะเลินเล่อต่อการใช้ชีวิตนะครับใช่ครับวันนี้ชีวิตเราอาจจะมีความสุขเรื่องของการงานไม่ติดขัดอะไรเลยการเงินก็คล่องตัว แล้วเราก็มีความสุขกับตรงนั้นติดยึดตรงนั้นฝรั่งเขาเรียก fixation คืออะไรก็ดีหมดแล้วคงไม่ต้องทำดีหรอกนะครับถ้าอย่างนี้ถ้าเราใจเราคิดวูบหนึ่งเข้ามาแสดงว่าเรากำลังเลินเล่อกับการใช้ชีวิตแล้ว กำลังประมาทในการใช้ชีวิตแล้วและช่วงที่ชีวิตคุณขาลงล่ะครับถ้าคุณไม่ทำความดีสะสมเอาไว้ ขาลงเวลาลงแล้วลงเจ็บมากและเจ็บนาน เหมือนโค้งหักศอกเวลาเราขับรถไปเร็วๆ เวลาเจอโค้งหักศอกเราหลบไม่ทันเราเหยียบเบรกก็ไม่ได้ รถเสียหลักพลิกคว่ำทำให้เรานั้นประสบอันตรายได้ชีวิตก็เหมือนกันนะครับไม่ควรจะเลินเล่อทุกครั้งที่ชีวิตดีก็นะครับ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตทุกครั้งที่ชีวิตนั้นผิดหวัง ก็ไม่เสียใจจนทำให้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมายิ้มกับปัญหาและแก้ไขให้ดีที่สุดถ้าท่านหากำลังใจไม่ได้นะครับเดี๋ยวซ้ายมองขวาเพื่อนก็เยาะเย้ยถากถาง ข้างบ้านก็ยิ้มไม่เป็นมิตรเลยเข้ามาในบ้านก็ไม่ได้รับความกำลังใจจากคนในบ้านไม่เป็นไรครับสร้างได้ด้วยตัวของท่านเอง ปลุกพลังชีวิตพิชิตปัญหาด้วยตัวเองและหมุนมาดูรายการนี้เปิด TV นะครับดูดร.ไมล์ดร.ไมล์จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเป็นประจำตีหนึ่งถึงตีสามเราส่งพลังให้กันและกันอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาเมื่อคืนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทาง สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด พิมพ์ชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ส่งข้อความมาที่ สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด นะครับก็ผมจะเทเข้าไปในโถแก้วนะครับนำโชค น้องก้อยได้ทำเอาไว้เรียบร้อยนะครับ ในเดือนกันยายนเดือนนี้ก็ยังคงเป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหม่ล่าสุด ศิลปะอินเดียใต้สวยสดงดงามนะครับองค์นี้ ก็นะครับแต่งด้วยลายทองคำ ปลุกเสกที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดีย นำเข้ามาอย่างสวยสดงดงามนะครับองค์นี้ไม่ได้มีให้บูชาไม่ได้มีให้จำหน่ายแต่เรามอบเป็นธรรมะบรรณาการฟรีสำหรับแฟนคลับของรายการทุกท่านที่ส่งข้อความมาร่วมสนุกนะครับจะเป็นส่งธรรมะดีๆให้ญาติธรรมได้อ่านที่หน้าจอ TV หรือจะเป็นเรื่องราวของการบอกกล่าวอะไรต่อมีอะไรหรือสแกนชีวิตกันนะครับผ่านทาง สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด เอาละครับช่วงนี้มีญาติธรรมรอสายอยู่นานพอสมควรทาง ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับเสียงดังนิดนึงคุณอะไรเอ่ย
ปานีค่ะ
คุณปราณีจากสระบุรีเป็นไงบ้างครับคุณปราณี
สบายดีค่ะอาจารย์
ครับช่วงนี้เป็นไงครับได้ปฏิบัติบ้างไหม
โอ้ทำทุกวันค่ะอาจารย์ชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีมากครับ
ค่ะ
วันนี้จะมีอะไรให้อาจารย์รับใช้เอ่ย
อ่าคืออยากจะดูเอ่อบ้านนะคะบ้านที่ไปปลูกไว้อะค่ะแต่ว่าไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ
บ้านที่ไปปลูก ครับ
อยากดูว่าสมพงษ์กับตัวเองไหมอะค่ะ
ได้ครับ วันเดือนปีเกิดของคุณปราณีบ้านนี้คุณปราณีเป็นคนสร้างเองเลยใช่ไหมฮะ
อ่าคุณแม่ค่ะแม่แม่เป็นคนสร้างค่ะ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้คือคุณปราณีเป็นเจ้าของอยู่
ก็คือยังยังเป็นแม่อยู่อะค่ะ
เป็นชื่อของคุณแม่อยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าคืออยู่ในที่ทำงานค่ะอาจารย์แต่บ้านคือปลูกไว้ไม่ค่อยมีคนอยู่
อ๋อได้ครับวันเดือนปีเกิดคุณปราณีครับ
อ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะวันพฤหัสสองห้าสองเก้าค่ะ
ครับ สองห้าสองเก้าเวลาเกิดทราบไหมครับ
ประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ
สองทุ่มถึงสามทุ่มอ่าตั้งสมาธิดีๆขณะเลือกไพ่ให้คิดถึงนะครับเลขที่บ้านคิดถึงบ้านที่คุณปราณีต้องการจะรู้นะ
ค่ะ
ตั้งสมาธิดีๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณปราณีช่วยผมเลือกนะครับไพ่ซ้ายหรือขวาก็ได้หนึ่งใบ
อ่าใบที่หกจากขวาค่ะ
ใบที่หกจากขวา
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณปราณีการเดินทางไปที่บ้านนี้ไกลไหม
เอ่อก็ประมาณประมาณแปดถึงเก้าโลได้ค่ะ
อ่า ก็ถือว่าไกลใช่ไหมฮะจากจากที่คุณอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าดูจากไพ่แล้วนะครับม้าคือการเดินทาง นะครับการเดินทางไปนี่ต้องนะฮะมีการเดินทางใช้ระยะพอสมควร
ค่ะ
นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ม้าเป็นม้าขาวก็หมายถึงสัญลักษณ์ที่เป็นมงคล
ค่ะ
บ้านนี้ถ้ามีการนะครับ ถ้ามีการเขาเรียกบวงสรวงเจ้าที่ดีๆดูแลเจ้าที่ดีๆจะนำนะครับทั้งหน้าที่การงานที่ดีนำเรื่องสถานภาพการเงินที่ดีให้คุณด้วย นะครับเพราะว่าอัศวินนั้นถือถ้วยแล้วก็ขี่บนหลังม้าขาวก็หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางนั้นท่านให้คุณมากๆกับคนที่บูชาถึง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จึงเป็นบ้านที่นำโชคได้ถ้าอนาคตคุณได้ไปอยู่หรือว่านะครับมีคนที่คุณรักมีญาติพี่น้องไปอยู่ นะก่อนจะเข้าไปอยู่ขอให้มีการบวงสรวงเจ้าที่ให้ดีๆ นะครับมีการจุดธูปบอกกล่าวอย่างเป็นเรื่องเป็นราวจะทำให้คนที่มาอยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับถ้าปฏิบัติดีๆกับเจ้าที่ถือว่าเฮงมาก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไปปลูกไว้นานแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าไม่มีคนไปอยู่อะค่ะก็เลยยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ตั้งขึ้นศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม อ๋อครับเนื้อเนื้อที่เยอะไหมครับ
ประมาณเอ่อ หนึ่งงานเองค่ะอาจารย์
โอ้หนึ่งงานครับผมก็สบายใจได้ครับว่าเจ้าที่นั้นนำโชคให้นะครับเมื่อ
ค่ะ
ท่านไกด์ออกมาให้เราเห็นทางสัญลักษณ์ของหน้าไพ่แล้วเวลาที่เราจะเข้าไปอยู่เวลาที่เรานะครับจุดธูปบอกกล่าวท่านแล้วก็บูชาท่านให้ถึงท่านจะนำโชคให้กับคนที่ไปอยู่นะ
ค่ะเอ่ออาจารย์คะคืออยากจะถามให้เอ่อพี่ที่ทำงานร่วมกันอยู่ค่ะคือเขามีความ
ยินดี
คือเขามีความทุกข์ใจค่ะอาจารย์วันนี้เขาก็มาร้องไห้ปรับทุกข์กับหนูอะค่ะอาจารย์
โอ้ครับ ได้ได้เขาชื่ออะไรครับ
หนูก็เลยแนะนำให้เขาสวดมนต์อะไรบ้างอย่างวันนี้วันพระหนูก็แนะนำให้เขาสวดมนต์แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาอะ
โอ้ดีจัง เขาชื่ออะไรครับ
ก็เลยอยากจะดูให้พี่เขาหน่อยอะ
ครับมีวันเดือนปีเกิดพี่เขาไหมฮะ
นี่ค่ะ
โอเคเขาชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อคือเขาเปลี่ยนชื่อค่ะตอนแรกเขาชื่อทองภูลค่ะแต่คราวนี้เขาเปลี่ยนเป็นณัฐิชา
ครับ รับพิชานะฮะ
ค่ะ
อ่าวันเดือนปีเกิดครับ
วันอังคารที่ยี่สิบสี่ค่ะกรกฎาคมค่ะ
ครับผมพศ
สองห้าสองสองค่ะ
สองห้าสองสองเวลาเกิดทราบไหมครับ
เวลาเวลาเกิดเขาไม่ทราบอะค่ะ
ได้ครับเอ่อขณะที่หยิบไพ่นั้นนึกถึงหน้าของเพื่อนคนนี้ไว้นะฮะ ครับ
ค่ะ
ปกติเราจะเรียกชื่อเขาว่าอะไรครับเรียกชื่อใหม่หรือชื่อเก่าเขา
ชื่อชื่อใหม่ค่ะก็ส่วนมากจะเรียกแต่ชื่อเล่นนะคะพี่จิ๋มพี่จิ๋ม
อ๋อได้ครับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสัมผัสฝ่ามือไปที่